สวัสดีครับ ถนัดเดิน IT มาอัปเดต vivo กันว่ามีรุ่นใหม่ วางจำหน่ายราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่รุ่นแรก vivo Y03 3,299 บาท แรม 4 ROM 64 3,799 บาท แรม 4 ROM 128 จอ LCD HD Plus 6.56 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลังหลัก 13 ล้าน ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G85 Android 14 นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง เดี๋ยวไปชมรุ่นต่อไปกันครับ vivo Y18 5,199 บาท แรม 8 ROM 128 จอ IPS LCD HD Plus ขนาด 6.56 นิ้ว อัตรา refresh rate 90 Hz แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 15 วัตต์ นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง ใส่ชาร์จเป็น USB Type C ชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 Android 14 ด้านหลังชัดๆครับ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน เป็นรุ่นใหม่ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ vivo Y28 6,299 บาท แรม 8 ROM 128 กับอีกหนึ่งราคา 6,999 บาท แรม 8 ROM 256 จอ IPS LCD 6.68 นิ้ว อัตรา refresh rate 90 Hz แบต 6,000 มิลลิแอมป์ให้แบตมาเยอะมาก ชาร์จไว 44 วัตต์ ชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 Android 14 กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน นี่ครับ รุ่นใหม่จาก vivo รุ่นต่อไป vivo V30e 5G 11,999 บาท แรม 8 ROM 256 นี่ครับ ด้านหน้า จอโค้ง AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว Full HD Plus อัตรา refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 Android 14 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แบต 5,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ 44 วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น USB Type C นี่ครับ ด้านหลังชัดๆ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันครับ vivo Y27s 6,499 บาท แรม 8 ROM 256 จอ LCD Full HD Plus 6.64 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 680 แบตใส่มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ 44 วัตต์ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง เดี๋ยวไปอัปเดตรุ่นต่อไปกันเลยครับ iQOO C9X 5G 8,999 บาท แรม 8 รอม 256 กับอีกหนึ่งราคา 9,999 บาท แรม 12 รอม 256 ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 Android 14 จอ IPS LCD Full HD Plus 6.72 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน แบตใส่มา 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 44 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C รุ่นต่อไปครับ iQOO C9 5G 12,499 บาท แรม 12 รอม 256 ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 Android 14 นี่ครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง จอ AMOLED 6.78 นิ้ว อัตรา refresh rate 144 เฮิรตซ์ กล้องหน้า 16 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Depth 2 ล้าน แบตเตอรี่ใส่มา 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ 80 วัตต์ สายชาร์จเป็น USB Type C รุ่นต่อไปครับ vivo X100 5G 26,999 บาท แรม 12 รอม 256 จอ 6.78 นิ้ว แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 120 วัตต์ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 9300 Android 14 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน กับอีกหนึ่งรุ่น vivo X 100 Pro 5G 37,999 บาท แรม 16 รอม 512 ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 9300 กล้องหน้า 32 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน รุ่นต่อไป vivo V 30 Pro 5G 19,999 บาท แรม 12 รอม 512 จอ 6.78 นิ้ว AMOLED Refresh Rate 120 Hz ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 8200 Android 14 นี่ครับรอบๆตัวเครื่อง กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน Telephoto 50 ล้าน แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 80 วัตต์ ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ vivo V 30 5G 14,999 บาท แรม 12 รอม 256 17,499 บาท แรม 12 รอม 512 ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 Android 14 จอ 6.78 นิ้ว AMOLED แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 80 วัตต์ กล้องหน้า 50 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน Macro 2 ล้าน นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง รุ่นต่อไปครับ vivo Y 100 5G 8,999 บาท แรม 8 รอม 128 9,999 บาท แรม 8 รอม 256 นี่ครับ ดีไซน์ด้านหน้า รอบๆตัวเครื่อง จอเป็น AMOLED Full HD Plus ขนาด 6.67 นิ้ว อัตรา refresh rate 120 Hz นี่ครับ ด้านหลังชัดๆ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังหลัก 50 ล้าน ultra wide 8 ล้าน แบตเตอรี่ใส่มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 80 วัตต์ ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 มาในระบบ Android 14 ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ